สวัสดีครับพบกับผมไหมศรายุทธและตอนนี้คุณอยู่กับรายการศรายุธเที่ยวทั่วไทย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่ทุกคนต้องมาจังหวัดอุบลราชธานีวัดทุ่งศรีเมืองจะสวยมากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมศรายุธจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศข้างในไปดูกันเลยครับ
วัดทุ่งศรีเมือง เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกของทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งโดยพระอริยวงศาจารย์ ยานวิมลอุบลสังฆปาโมกข์ หรืออีกชื่อคือสุยหลักคำนั่นเอง ในช่วงปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันมีพระวิโรจน์รัตนโนบลดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งศรีเมือง เราจะพากันย้อนกลับไปในปลายแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ สาม พระอริยวงศาจารย์ ซึ่งเป็นชาวอุบลโดยกำเนิด ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ของเมืองอุบลราชธานี หรือตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน โดยพระอริยวงศาจารย์ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดมณีวราราม หรือที่ชาวบ้านเรียกวัดป่าน้อยนั่นเอง และเห็นว่าพื้นที่ป่าชายดงอู่พึ่ง หรือพื้นที่ทุ่งศรีเมืองในปัจจุบัน มีความเงียบสงบจึงได้ริเริ่มสร้างวัดทุ่งศรีเมืองขึ้น ประวัติความเป็นมาของหอพระพุทธบาท หอพระพุทธบาทสร้างขึ้นในสมัยพระอริยวงศาจารย์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดทุ่งศรีเมือง ประมาณปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบ อ้างว่าสร้างราว พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า โดยมียาคูช่างเป็นช่างในการดำเนินการก่อสร้าง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่จำลองมาจากวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร และใช้เป็นสิมหรือพระอุโบสถของวัดด้วย ภายในหอพระพุทธบาทมีโบราณวัตถุที่สำคัญ ห้า อย่างคือ หนึ่ง พระเจ้าใหญ่องค์เงิน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตัก แปดสิบเก้า เซนติเมตร ความสูง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร หล่อด้วยเงิน สอง รอยพระพุทธบาทจำลอง ที่ได้จำลองแบบมาจากวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบห้า เซนติเมตร ความยาว หนึ่งจุดหกห้า เมตร สาม ภาพจิตรกรรมฝาผนัง บนฝาผนังทั้งสี่ด้านของหอพระพุทธบาท ได้กล่าวถึงพุทธประวัติตอนต่างๆ ภาพชาดกรวมไปถึงสภาพสังคม วิถีชีวิตท้องถิ่น ความเป็นอยู่ การละเล่น พิธีกรรม และการดำเนินชีวิตของผู้คนในสมัยนั้น สี่ บานประตู หอพระพุทธบาทมีประตูเข้าเพียงด้านเดียวเท่านั้น และประตูมีสองบาน ทำจากไม้เนื้อแข็งทั้งแผ่น และแกะสลักด้วยลายเถาวัลย์ ห้า หน้าต่าง เป็นอย่างสุดท้ายของหอพระพุทธบาท
ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย